Terrifying, it's terrifying.
ก็สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูสวนเกษตรนาดูนนะคะ นี่คือต้นกล้วยที่เขาปลูกมานะคะ ขอเดินดูที่เขาทำมาที่หลายอย่างนะคะ ไปดูที่หลายๆอย่างที่เขาทำนะคะ อันนี้จะเป็นกบนะคะ ที่ที่เขาเพาะมาค่ะ นี่คือกบค่ะ กำลังเพาะค่ะ ยังตัวไม่โตนะคะ แล้วเราไปดูที่บ้านปลานะคะ นี่ก็คือบ่อปลานะคะกำลังเพาะค่ะ กำลังตัวโตนะคะ นี่ก็คือบ่อหอยค่ะ คือบ่อหอยนะคะ เราเพาะหอยขึ้นมานะคะ นี่คือหอยค่ะ บ่อหอย นี่ก็คือ กะเพรานะคะ ที่เขาปลูกผสมผสานกันมา นี่ก็คือต้นทุเรียนค่ะ มาดูเลยค่ะ กำลังปลูกต้นทุเรียนนะคะ นี่คือบ่อปลาบ่อที่สองนะคะ ดูเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือ เขาปลูกถั่วนะคะ นี่คือถั่วค่ะ อันนี้คือบ่อหอยอีกหนึ่งบ่อนะคะ หนึ่งบ่อนะคะ นี่ก็มีต้นกล้วยอีกหนึ่งต้นนะคะกำลังปลูกค่ะนี่มีอยู่หนึ่งบ่อค่ะ นี่คือหอมนะคะ ที่ส่วนผสมผสานนะคะ ที่นาดูนค่ะ ผสมผสาน โอ้ นี่ก็คือต้นทุเรียนนะคะกำลังปลูก กำลังจะโตนะคะ นี่เขากำลังปลูกหอมกัน นี่คือตอนขั้นตอนปลูกหอม นี่กำลังออก ผลผลิต นี่กำลังเป็นต้น นี่คือต้นหอมค่ะ นี่ต้นหอม มีเยอะแยะเลยค่ะ ขึ้นมาข้างบนเลย ก็ขอดู จากข้างบนลงไปข้างล่างนะคะ มองดูข้างบนลงไปข้างล่างนะคะ นี่จะมีบัวค่ะ เนี่ยจะมีแปลงผักด้วยนะคะ จะมีแปลงผักค่ะ มีผักบุ้งค่ะ นี่ก็คือบัวนะคะ มีเกษตรผสมผสานกำลังจะทำหลายอย่างเลยค่ะไถไว้หมดแล้วนะคะ นี่ก็คือบัวนะคะ นี่บัว นี่เยอะค่ะ นี่ผลผลิตของเรานะคะ จะออกทุกวันเลยนะคะนี่ผักบุ้งค่ะ จะออกทุกวันเลยนะคะผลผลิตทุกวันเลย ก็จะออกทุกวันเลยนะคะ แล้วจะมีต้นหอมด้วยนะคะมาดูเลย นี่ผลผลิตกำลังจะออกนะคะกำลังจะออกนะคะผลผลิตของเขานะคะที่ว่าเกษตรผสมผสานที่นาดูนนะคะ ผลผลิตของเขากำลังจะออกนะคะตรงนั้นพร้อมจะออกแล้วค่ะ ผักบุ้งนี้พร้อมจะออกแล้ว ก็ออกไปแล้วประมาณ ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ เกษตรผสมผสานเยอะแยะเลยใครสนใจก็เข้ามาติดต่อได้ที่นาดูน แล้วจะพาไปดูกล้วยนะคะ ก็มาดูต้นมะละกอนะคะ เดินค่ะ นี่คือมะละกอ เกษตรผสมผสานนะจ๊ะ นี่เป็นผสมผสานที่นาดูนนะ
ที่มาต้องเบา
อันนี้ก็คือ
นั่นนั่นนั่น
ตอนไปหาปลามาจะ
จะเกิดเจ้าของสวนนั่นน่ะ
ย่างปลากันทางนี้นะ
วาวอาด เจ้าของสวนวาวอาด
นี่ก็คือเจ้าของสวน
วาวอาด
นี่ก็คือเจ้าของสวนคนนั้นก็เจ้าของสวน
นั่นคือจานหนุ่ง
อันนี้
ทีมงานทีมงาน
ทีมงานเจ้าของสวนมาทำสวนนะคะ
เจ้าของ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 
อันนี้กำลังเพาะพริกนะคะกำลังเป็นเบี้ยอยู่นะคะกำลังเป็นต้นเล็กๆนะคะกำลังเรายังไม่ได้ลงแปลงนะคะ ที่ยังเป็นแปลงต้นเล็กๆอยู่นะคะ ถ้าพร้อมปลูกเมื่อไหร่เราจะรีวิวให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะถ้าอยากได้ติดต่อได้นะคะที่นาดูนนะคะ ใครอยากได้ค่ะ ติดต่อได้ค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูกล้วยนะคะตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวออกมาดูด้วยค่ะ นี่ก็คือผลผลิตของเรานะคะต้นกล้วยค่ะออกผลผลิตให้มาแล้วค่ะจะเลือกก็จะได้ตัดแล้วนะคะ แล้วก็ไปดู เยอะแยะเลยค่ะพร้อมจะได้ตัดแล้วนะคะ มาเลยค่ะ นี่ก็ครอบครัวของเรานะคะ ที่ว่าเกษตร ผสมผสานนะคะ นี่ก็กำลังจะได้ผลผลิตนะคะ นี่หนึ่งคนนั้นนะคะ กำลังจะได้ผลผลิตนะคะ นี่ก็เกษตรผสมผสานของเราตะไคร้นะ มาดูเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ยังไม่ได้ผลผลิตนะคะเพิ่งออกมาใหม่ๆเลย มาเลยค่ะมาดูเรื่อยๆนะคะ มีเยอะแยะค่ะกล้วยมีเยอะแยะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะกำลังออกผลผลิตของเรานะคะที่ว่าเป็นกล้วย น้ำว้านะคะ เกษตรนาดูนนะคะ ใครอยากได้ มาสอบถามเจ้าของสวนเลยนะคะ นี่คือทุ่งนานะคะ นู่น เจ้าของทุ่งนาอยู่ตรงนู้นนะคะที่เจ้าของที่นาเขาอยู่นู่น นี่กำลังจะพร้อมออกส่งได้นะคะที่ว่าแก่จัดแล้วเต็มจัดแล้วนะคะ กำลังจะออกผลผลิตออกส่งได้นะคะ นี่ก็ยังไม่ได้ ถึงว่าจะออกส่งได้นะเพิ่งเป็นมานะคะ วันนี้นะคะประมาณอีกสองอาทิตย์นะคะจะออกผลผลิตส่งได้นะคะผลผลิตของเราจะออกส่งได้ประมาณอีกสองอาทิตย์นะคะ นี่ก็คือเราปลูกว่าปลูกไว้ตรงนี้นะคะ ที่คันนาเลยค่ะ อันนี้ข้าว ยังไม่ได้ออกผลผลิตค่ะตรงนี้ออกผลผลิตเรียบร้อยแล้วค่ะเกี่ยววันนี้เลยค่ะ นี่คือสระปลาของเรานะคะสระปลานะคะ สระปลาของเรา ดูรอบๆเลยค่ะมีแต่สวนกล้วยทั้งนั้นนะคะ ดูเลยค่ะสวนกล้วยทั้งนั้นเลยนะคะ มีแต่สวนกล้วยแล้วก็มะละกอ มีละมีมะละกอแล้วก็มีต้นหอมมีผักบุ้งมีผักหลายอย่างเลยใครอยากได้ก็เข้ามาที่เกษตรนาดูนได้เลยนะคะ ก็เข้ามาเลยค่ะที่เกษตรนาดูนใครอยากได้ก็ขอติดต่อเข้ามาเลยนะคะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ
นี่คือรถเจ้าของสวนนะครับ โคตรเท่เลยครับรถเจ้าของสวน
สี่สิบดีกรี รถเจ้าของสวนกันนะคะ ก็เท่เลยรถเจ้าของสวนเขา ดูรอบๆข้างเลย ทะเบียนทะเบียนตัวไหนวะ
ป้ายแดงครับป้ายแดง
เจ็ด ศูนย์แปด อะไรวะ
มอหอ
ไม่รู้อ่ะ เชิญมาดูรอบๆคันรถนี่ก็คือสี่สิบดีกรีเจ้าของรถเขาอยู่ตรงไหนขออยากดูเจ้าของรถเขาไง ไปดูเจ้าของรถเลย รถสี่สิบดีกรีคนนี้เลยเนี่ยเขาผลิตมาเอง ดูรอบๆข้างคนเยอะแยะ นี่ก็ลูกเจ้าของสวน นี่ก็คือลูกเจ้าของสวน
นี่
ไปดูปลาด้วย มีปลาย่าง อันนี้คนยังไม่ได้ย่างนี่
อันนั้นไม่ใช่ปลาย่างครับอันนั้น
อันนี้คือพี่โซกอันนี้ก็คือน้องบอยอันนี้คือน้องเก๋า ก็ขอขอบคุณที่มาให้ถ่ายทำที่สวนเกษตรนาดูนนะคะนี่ก็คือเจ้าของสวน นี่ก็คือแปลงผัก ของเขานะคะนี่ก็ต้นหอมนี่ก็ผักบุ้ง สวนผสมประสานทุกอย่างมีทุกอย่างใครอยากได้ก็ติดต่อ ติดต่อเจ้าของสวนได้